แทมแทมแทมทะละลำแทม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  <laughs> เยซู
ร้อยบ่ได้พอร้อยบ่
โอ้ยบ่ได้อันนั้น ได้ สี่ใบ
เนี่ยไปว่าตัว
ได้สี่ใบได้70สี่ใบ
ก็ได้สองใบ
ว่าได้สองใบป้าดบางนี้คือสิซับเป็นบุญเนาะ
อีนั่นก็ได้สองใบ
เลข35เนาะ
บ่แม่น
ฮะ
คือให้มาบอกให้ข้าบ่เงิน
แน่บ่ได้มาถามเมื่อคืนเนี่ย
ให้สองหาสองให้สองหาเป็นผู้หญิงมาบอกไปห้อง
บ่เอามื้อนั้นให้35โอ้ยลืมมาถามมื้อเช้าเนี่ย มื้อเช้าลืมมาถามอีก
ให้สองหาให้บอกสองเดียวว่าผู้หญิงแต่ว่าข่อยซื้อบ่ได้บ่มีหม่องขาย
โอ้บ่มีของขาย
เขาบ่ขายจักบาทเลย
เออขายอยู่
ซื้อกันตัว
บ่เลข
ซื้อไว้เขาก็ขาด
คุณยายเป็นยังไงครับ
ใบหนึ่งค่ะ
ถือใบหนึ่งค่ะว่าซั่นเด้อ <laughs> เออยายสูก็ได้สองบ่ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวใช่ล่ะ ถือว่าหั่นน่ะ โอ้จะตรวจ <laughs> จะตรวจ เออ โอ้ถูกทั่วหน้าทั่วตาแก้มือได้แล้วเนาะบัดนี้เนาะ แก้มือได้แล้ว <laughs> ฮะ
หนูกินหนูกระโดด
<laughs>
มาถือกหลายเด้แต่ว่าหนูดีใจนะ
อ้าวก็ดีใจตัวเขาเจ้าถือที่บาทเนี่ย ถือกโยงพวกมันบ่คักกันแหมแต่ว่าดีใจน้ำผู้เขาเจ้าถือน้ำเฮานั่นแหม ถือสี่ใบ ได้สี่ใบ จะกินอะไรสั่งเลยนะ จะกินอะไรสั่งเลยด้วยนะ เอาเลยเอาเลยวันนี้เลี้ยงวันนี้เลี้ยง
มาหนูกินเนาะ
เออ มันนั่นเครื่องยากงานเจ้าของก็เลยบ่ใครได้ใส่ใจบ่ได้นั่นปานใดก็เลยมา
แต่แม่นนั่นเขาขายมาจะ
เออ มาถือสี่ใบ
หนูลงไปก็จะถามเลยเป็นหยัง
เอาดีใจแล้วบัดนี้ ที่แรกเบิ่งเช้านี่เว้ากันคันบ่ถึงวันนี้เฮาเซาบอกคนเนาะว่าซั่นซื้อเองโลดว่าซั่น
หนูก็ไปหนูไม่ต้องไปหนูก็ฟ้าวเนาะ
213
บ่อัน
357
อันนี้ไหม คือโยไปแก้เคล็ดอะ
ใบเดียวกันที่บอก
ไปที่นี่หนูสิเว้าหนูสู่ฟัง
936
ว่าจังไดบัดนี้
เมื่อนั้นหนูฝันว่าหมู่หนูแหนมไปหากินได้หนูกินเลย
936 957
หนูก็เลยฝันว่าหมู่หนูมันไปหามันดีใจอยู่ในความฝันหนูน่ะ ก็เลยถามมึงดีใจหยัง มันกรีดมันดีใจมันเต้นกรีดอยู่หนูเลยถามมึงเป็นหยัง กูถือเลขมึงถือตัวไหน725หนูบ่กล้าเว้าเลขออกมาหนูฮ้องหนูเหลือใจ
สามตัวเลยตัว
สามตัวค่ะ
สามตัวเลย
หนูบ่กล้าเว้า
ตัวฝันบ่
หนูก็ย่านเพิ่นมาคือให้หลายตัวแท้
เจ้าของฝันแม่นบ่โอ้ยคือบ่เว้าขนาดมื้อเช้านี่
หนูฝันค่ะ ไปเฮ็ดคลิปทะเบียนรถ770แล้วนะ8770แล้ว แล้วไปที่หนูก็เลยมาฝันผัดเป็นนาหมู มาอีหยังได้หนาหมูคือว่ามาโดยตรง
โอ้ย เขาเป็นบอกเลย เขาบนขอล่างเด้เนี่ย
725 คักๆ
ยังบ่เว้าโลด โอ้ย
หนูนั่งเกาหัว หนูปวดหัวตึบๆ อยู่ หนูซีเรียสบ่คักตอนนี้ หนูบ่ได้เว้า หนู แต่ว่าก็ดี
ก็แทนที่สิเว้าเนาะยายมื้อเช้านี่เนาะ
มันก็บ่บอกกู กูได้ 25 มันก็บ่ว่า
มันว่ามันถืกแสนกว่าบาทในความฝันหนูนั่น กูถืก โอ้ กูถืกสามตัวมันว่า
คันแม่นเว้าก็สิถืกนำกันอยู่นี่
ว้าย ถืกหมดแล้ว
25 อยู่แล้ว
สิถืกทั้งบนทั้งล่างไปเลยแล้วเนี่ย
มึงอย่าบอกถืกข้างในเด้อ มึงสิเป็นแม่อีทำสอง
มันยากหยังมันบ่มา
มันยาก มัน
หนูไปโอนรถ
ไปโอนรถ เพิ่นไปโอนรถมื้อเช้าเนี่ย
แล้วเพิ่นมา
มาฟ้าวๆ เอารถอันนั้นแล้วจอด ว่าสิบ่ดับเครื่องเพิ่น นั่งเว้ากันบักเร็วๆ เด้อ
ทางหนูมาเช้านี้หนูเอารถ
เขียวไหม
ไปแล้วก็เจ้า เพราะว่าให้เจ้าซื้อน้ำเหมือนหลายตัวหลายงวดแล้วมันบ่ถืก
ป๊าด ถ้าแม่นบอกกัน 725 ไปนำมื้อเช้านี่แฮงสิจัง
มันซื้อได้แม่
มันมาถืก
มันซื้อได้บ่ ลอตเตอรี่ก็ซื้อได้เด้แม่นบ่ล่ะ
เลขอั้นเขาเจ้า หนูก็เลยบ่เว้า
อั้นก็ย่าเราซื้อลอตเตอรี่แล้ว
หนูบ่เว้า หนูก็เลยบ่เว้าแต่ 63 อันที่หนูไปฝันนั่นน่ะ อันเรื่องนี้หนูก็เลยบ่ได้เว้าอีหลี หนูฝันได้คักๆ 725 นี่ เมื่อที่ลุงมาเฮ็ดคลิปแล้วนั่นล่ะ ยามมื้อแลงหนูออกไปฝัน หนูฝันมื้อนั่นล่ะ
โอ้ เสียดายเด้ เพียงบ่บอกเนาะ คันแม่นบอกแต่เนิ่นๆ เอ้ย บอกแล้วก็สิไปหาซื้อไว้เนาะ ลอตเตอรี่ก็สิมีอยู่
ไปหาซื้อมา
เลขออกแล้วหนูจังมาเว้าสู่ฟัง หนูย่านว่าหลายตัว มันน่ะดีใจในความฝันหนูนั่น
ป๊าด
ดีใจว่าเจ้าของถืกแสนกว่า หนูนั่งเฮ็ดซกมกอยู่ หนูเลยว่ามันออกตัวใด มันออก 725 มันว่า ป๊าด กูบ่ได้ซื้อจักบาท กูไปซื้อแต่ 70 ในความฝันหนูนั่น เออ
ยังมึงบ่ได้จักบาทเดียว
ก็บ่ได้ซื้อเนาะ สิได้จังใด โอ้ย เหลือใจเด้
ป๊าด
ซ้อมกรี๊ดได้บ่ที่นี่เนาะ
ซ้อมกรี๊ดได้กรี๊ดแล้วมื้อนี้ได้กรี๊ดแล้ววะ
เอาลอตเตอรี่ไว้ไว้กระเป๋า ก็นั่งอยู่จังซี่ล่ะ หังก็มาฮอดเด้ หนูหังก็มา หนูก็เลยว่า พอสู้สิออกอยู่ดอกเลขล่างน่ะ มันสิถืกอยู่นี่ นั่งอึ้งอยู่ มันคันเพิ่นว่า 7 แล้วเนาะ ว่า 0 ว่าเจ้าของบ่ถืก <laughs> ว่าเจ้าของบ่ถืก เหลืองเหมือนเนาะ
ว่า
เอ้า ถืกอยู่ตัวนี้ว่าซั่น โดดออกไปห้องกรี๊ด กรี๊ดเอาข้างล่าง กรี๊ดคักๆ เขาเจ้าออกมาถาม ผู้ใดเป็นหยังว่าซั่น เอ้า ก็กรี๊ดตัวเนาะ ถืกเลขเนาะ ดีใจก็ได้ว่าจังซี่ ได้กรี๊ดแล้วเด้พี่น้อง
ได้กรี๊ดแล้วพี่น้องก็ได้กรี๊ดคือกันละบาดนี้
ได้กรี๊ดแล้วบัดนี้
แก้ได้แล้ว โอ้ย ก็แม่นบอก 725 มาพร้อมนี่ โอ้ย คัก
แม่สิถืก
ก็บอกแล้วว่ามีบุญมีลางอยู่แล้ว บอกเลย ฝันได้ยังไงบอกเลยแหม
หนูก็บ่กล้าเว้าไปหลาย แต่หันหางเทื่อเขาเจ้าก็มาคอมเมนต์แบบเว้าอยากแทงๆ หนูจังหน่อย หนูสิเป็นคนใจอ่อนนิสัยหนูน่ะ
ก็จะเป็นหัวซาแล้วเนาะ
ถ้าเขาเจ้าคอมเมนต์แทงหนูนี่
เฮาทำบุญเนาะ เฮาทำบุญเนาะ เอาแบ่งปันจังซี่แล้ว บัดนี้ผู้ซื้อนำเฮางวดนี้ แม่นบ่ล่ะ เพิ่นซื้อนำเฮางวดนี้ เพิ่นอาจสิบ่มีเงินหลาย บัดนี้กลายเป็นมีเงินหลายที่เพิ่นถืกเด้ แม่นบ่ล่ะ เข้า 70 เลขก็บ่หลายโตเนาะ มีแต่ทะเบียนรถสี่โต อ่ะ เฮ้ย เสียดายเลขเรา งวดหน้าเอาใหม่ เฮาฝันมา เฮาก็ผ่านไป
แม่น
เออ บ่ต้องเข้ามาดราม่า
ทางคนเขาเจ้ามาคอมเมนต์ให้หนูก็ใจอ่อนจังซี้
เออ เฮาอุตส่าห์ทำบุญเนาะ
หนูก็อยากให้ถึงเนาะ
แบ่งปัน เออ มีจิตใจ
เขาเจ้าได้คืนอยู่ดอก
เฮ้ย ได้ตัว เขาเจ้าหลุดมาสองสามงวด เขาเจ้าได้คืน แต่ว่าสองสามงวดก็บ่มีผู้ถืกเด้ เขาเจ้ายับขึ้นยับลงก็มีผู้ถืกอยู่ แต่ว่าบ่จังจังซี่ คันบอกความฝันตัว 725 แฮงจังละ บนล่างไปเลย
อู้ เสียดายคักอีหลี
มาจมเหมือนกันมาบอกกู กูได้ 25 มึงมาเอาเจ็ดใจกู
มันออกมา 725 หนูอึ้งเลย หนูกรี๊ดกรี๊ดกันเมื่อยพุ้นละ 70 ออก มาฮอด 725 นี่ อู้ ขาอ่อนก็ได้เป่าหน้ากว่าหนู ถ้าเป็นหน้าผู้อื่นมานี่ หนูสิบ่มั่นใจปานใด ถ้าเป็นหน้าเพิ่นมาบอกหนูอีหลีนั่น เออ หนูสิเชื่ออยู่ นิสัยของหนู
เสียดายเนาะ
มันเป็นหน้าหมู่หนูมา มันมา
เขาบ่แม่นหน้าเพิ่นเนาะ ก็แม่นหน้าเพิ่น
สามตัวคัก 725 มันว่า บอกหนูน่ะ โอ้ย หนูก็คิดอำลำอำลำอยู่นี่ ขาอ่อนเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่เรา
ยายบ่เนี่ย
อัน
ของยาย ยายคือบ่ถือ
กูฝากแน่ ไปเอาเงินให้แน่ ใส่นี่ของหนูนี่ อันนี้ของยายนี่ เออ
นั่นแล้ว
ซื้อละสองใบยังดีใจ
ก็อยู่นำกันก็ซื้อนำกันนี่ล่ะ ก็พากันฝันตัวเดียวกัน เออ พากันบอกเพิ่น เพิ่นมาฮอดเพิ่นก็ซื้อ บอกเขาเจ้า
เพิ่นก็ตามตลอด เพิ่นก็ตามตลอดอยู่แล้วเนาะ
เอามาไม่มี ไปเอาไหมลูก
เลขนะ
ไปเอา
เราก็ถูก 70 นี่แหละ
อันนั้นน้องไผ่
770 นั่นแหละ กันเลยแหละ กัน 770 นะ ผู้ใดก็ได้ ย่านมันมาซั่น 87 แล้วก็ 770
อันใหม่
ยายอันที่เพิ่นมาส่องบาปส่องแม่นน่ะ เพิ่นก็ถืก
เอาส่องมาส่องแม่ใส่
มื้อนั้นแหม มื้อที่ลุงมาเฮ็ด
โอ้ อันเพิ่น
ยายอันนั้นแหม
เพิ่นเลาะออกทางข้างนั่นบ่
เพิ่นมาส่อง ส่องซ้ายส่องขวา เพิ่นก็
ก็แม่ง
ของหลานเลย
เอ้ย ที่เขาไปยังหวนได้ให้หลานเพิ่นให้ในคุณ
มื้ออื่นหลานยังสิเลี้ยง มื้ออื่นลูกสาวจะเลี้ยง
โอ้ เราถืกหลายปานใดหั่นน่ะ
โอ้ย เพิ่นได้เงินเป็นหมื่น
เราบ่ได้ถามผู้ใดเนาะ เรามาจอบส่องเอา มาส่องเอาทะเบียนรถเลย
ไปอาลาเดี๋ยวตะสนเนาะ
กำลังอัดคลิปอยู่กับไทยเอา
สิแล่นมาหาหนูอยู่ทางบ้าน พี่ได้ยินเสียงหนูกรีดมาแล้ว ฮัลโหล หัวหนูขี่มอไซค์ลงไปก่อน
<laughs>
เขาเจ้าถืกหมด
เออ ถืกหมดป้านเลย
คนละน้อยพอได้ค่าแนวกิน
เออ แต่บ่ได้หลายก็ถือว่าถืกกันละ
เจ้าฟ้าไปกินกาแฟยัง
ฮะ
เจ้าฟ้ากินกาแฟ
สิกินนมเย็นเอาดอก
เอานมเย็นได้จ้ำ
ย่านแล้วกาแฟอัน กาแฟแม่ค้าร้านนี่นอนบ่หลับอยู่สองคืน
เออ มันเอ็ม พ่อใหญ่หวนเลี้ยงเอ็ม
ดีใจ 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 ดีใจพี่น้องเด้อ
ดีใจ
เอา บัดทีนี้ผู้ใดอยากซอยค่าน้ำมันก็ว่ามาเด้อบัดเนี่ย เดี๋ยวสิลงเลขที่บัญชีให้ ลงนั่นให้ ผู้ใดอยากซอยค่าน้ำมันบัดทีนี้ ซอยค่าน้ำมันแอดมินแหน่ไปซั่นแหละ แต่ว่าก็บ่ทันได้เอาดอกว่า บ่ทันได้ลงให้ดอกว่าซื่อๆ คู่ คู่ คู่
คู่ติ
คู่
มีลูกคู่
มีลูกคู่
ซอยค่ะ ผู้ไปบอกให้เด้อบ่ซื้อ
ฮะ เอาตัวบ่ถืกกับหมู่บ่ เป็นหลักหัวบ่ โอ้ย บ่ถืกแต่แม่กับลูกสองคน เอาเป็นหลักหัว
มัน
นั่น
คือ 70 มันบอกก็ได้เขียนชื่อแม่นั่นนะ
เออ
โอ้กันกับลูก
หมดบ้านนี่บ่ถืกแต่แม่กับลูกสองคนนี่เนาะ
ผู้เฒ่ากะถืกเนาะ
โอ้ย
โอ้ย ผู้มึงก็คือบ่เห็นขึ้นมา
ตั้งแต่ผู้เฒ่าเฒ่าๆ บ่เห็นหุงนุ่งเสื้อก็ยังถืกอยู่ เฮ็ดจั่งใดเอาพี่น้องเอ้ย ก็สิมีอีกช่องหนึ่ง ช่องน้อยๆ เพิ่นก็ขอไปลงอยู่ช่องนนทิยานั่นน่ะ
จ้ะ นนทิยาช่องน้อยเพิ่นน่ะ เพิ่นเอาไปลง หนูเห็นอยู่
มีช่องนั่นล่ะ ก็ติดตามได้อยู่ส่ำนี้ล่ะ
ติดตามกันเบิ่งไปละพี่น้อง คนไทยนำกันเนาะ บ่แล้งน้ำใจ
แบ่งปัน แบ่งปัน
จ้า เบิ่งไปซอยเพิ่นไปหันละ ซ้ำเพิ่นใหญ่ ช่องเพิ่นน้อยๆ ก็เลย
โอ้ เพิ่นสิบ่กันซอยค่าน้ำมันมาซะบ่ ไปบอกว่าให้ไปตามเพิ่นนำ <laughs> เพิ่นดีใจว่าช่องเพิ่นน้อย
ช่องเพิ่นน้อยเนาะ เฮาก็ต้องสร้างไปให้มันใหญ่ไปนำกันตั๊ว พ่อใหญ่เทืองแหม เพิ่นอยู่ไส เพิ่นบ่ได้คลิปหนูไปลงเด้ งวดนี้เนาะ ได้แต่งวดก่อนเนาะ
งวดก่อนเพิ่นได้อยู่แม่นบ่
จ้า หนูเห็นเพิ่นเอาไปลง
เพราะว่าส่งให้เพิ่นอยู่
เอาของพ่อ
งวดนี้เพิ่นบ่ได้
งวดนี้เพิ่นบ่ได้นั่น บ่ได้ส่งให้เพิ่น
ก็คือพ่อหน้าเพิ่นอยู่เด้
เดี๋ยวจังใดก็สิประสานเพิ่นพร้อมนะครับ มีพ่อเทืองกับนนทิยา
แม่น
ที่สิ
ได้ล้างแค้น
ได้ล้างแค้น แก้แค้น แก้แค้นได้แล้วบัดนี้
หาคนถืกบ่บ่
แต่ว่าบ่คักนะ คันแม่นบอก 725 โต ความฝันตัวนั้นมาแฮงสิจังนะ
หนูก็บ่กล้าซื้อหลาย เพราะว่ามันก็เหมือนมาหลาย
<laughs> สามงวดซ้อนแล้วติ งวดนี้เป็นงวดที่สี่ ซุมนั้นมีแต่สุยหน้าสุยหลัง
แม่น
งวดนี้มาเข้าล่าง ปกติบ่เคยเข้าล่างนี่แม่นบ่
บ่เคยเข้าล่าง
เออ คือมาเข้าล่าง
มาเข้าล่าง แล้วความฝันที่มันเข้าบนสามตัวบ่กล้าเว้า
แหน่ คันเว้าเนาะ
ก็สิบ่ถืกได้ก็ย้อนมันมาล่างนี่ล่ะ
เหลือใจคักหนูน่ะ ถืกก็ดีใจเด้พี่น้อง แต่ว่าเหลือใจ เหลือใจย้อนเจ้าของบ่กล้าเว้าสู่คนฟัง 725คักๆ คันว่าหนูตั๋วนี่บ่ให้หนูไปหยังก็ได้นี่ ต่อหน้าไฟเลยนี่ คันว่าหนูตั๋วนี่ ยามเลขออกมาแล้วจังมาเว้านี่บ่แม่น คนจังหนูนี่บ่แม่น ถ้าหนูเว้าหยังคือหนูสิเว้าความจริง หนูสิบ่ตั๋ว นิสัยของหนู เว้าแล้วหนูเว้าตรงๆ ถ้าบ่พอใจหนูก็สิถามเลย เป็นหน้าวันนี่ไปหาหนู หน้าหมู่หนูนี่
ตัวเดียวต้องผัวค่ะ
ตัวนี้ <laughs> เกลียด มันเกลียด มึงดีใจอีหยัง จนถามมาจังซี่ กูถืกเลข กูถืกเลข มันไปกรีด
เออ
ถืกตัวใด กูถืก 725 มันก็เว้าคักๆ นี่แหม่ แต่บ่แม่นหน้าผู้อื่น เป็นหน้าหมู่ หนูก็เลยบ่เชื่อ เลขออกมาขาหนูอ่อนมืด ลอยเหมือนหนู ลอยกะซ่ามันจะได้กรีด
เออ ได้กรีด 70 อยู่ขนาดเนาะ
พระเจ้าถืกนำเบิดบ้านนะ ให้เจ้าถืกผู้ละเป็นหมื่นลอตเตอรี่
นั่นแล้ว
สองสามใบพุ้น
นั่นแล้ว
เอา
ก็ยังว่าคือว่าต้องถูกยกหมู่บ้านอยู่แล้ว ถูกคู่แก่คู่งุ้มอยู่แล้ว
บ่ถืก
อันมันเข้าสามตัวของไงถืกหลาย